โอเค มากันต่อกับ part 2เนาะ part 2ของเราเนี่ยในตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปเจอกับ pipeline ก่อนว่า pipeline ในการทำงานอนิเมะของ Behind 2.0 เนี่ยเป็นยังไงเนาะ เริ่มต้นนะในฝั่งของแอนิเมชันนะเราจะเริ่มจาก storyboard เนาะโอเค storyboard ในฝั่งของ production เนี่ยอันนี้เป็นของฝั่งของ pre-production ก็จริงแต่ว่ามันมีความสัมพันธ์กับ production อย่างหนึ่ง นั่นก็คืออ่ะเดี๋ยวเราจะอันนี้โยงมาตรงนี้ก่อน เราจะมี storyboard เรามี car sheet เรามี car sheet เสร็จปุ๊บเราจะต้องมี color script ด้วย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้ที่หลังก่อน มาต่อกันที่ storyboard เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาที่ storyboard บวก car sheet เนาะ เราจะเอามาที่ layout เอามาขึ้น layout ขึ้น layout เสร็จปุ๊บ จากนั้นเราก็จะส่งไปให้ตัวของ ให้ first key animator เนาะ1 KA แล้วกัน ในการทำเกงกะขึ้นมาเนาะเป็นเกงกะที่ จะเน้น movement เป็นหลักเนาะก็ทำแค่นี้แหละเนี่ยกระบอก หุ่นกระบอกพวกนี้เนาะขอสัดส่วนให้มันได้ก่อนสัดส่วนพวกนี้เคลื่อนไหวยังไงยืนทาโจโจไปเลยก็แล้วกันนะ โยสมมตินะสมมติ งั้นก็ส่งตรวจส่งตรวจ ทุกกระบวนการขั้นตอนนะ จะตรวจโดยนายซิม นั่นเองนะ จะเจอ checker ตรวจเสมอเนาะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการส่งตรวจแล้วเนี่ยเนาะเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะโดยส่วนมากแล้วเนี่ย animator ทั้งหลายเนี่ย ส่งถ้าเป็น layout อ่ะส่งตรวจให้ เป็นรูปได้เลย ส่วนอันนี้เนาะก็ export เนาะ export animation เป็น movie ได้เลยตรงนี้นะแต่ตรงนี้มันไม่ได้เป็น animation เฉยๆ ก็เลยมัน export ไม่ได้ ต่อไปเป็น second key สมมติว่าเรามี อันนี้มาแล้วเนาะเป็นอ้าว พี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ first key นี่ อ้าวพี่ชายเป็นหนึ่งตึ๊บเก็บไปก่อน อันนี้คือ first key เนาะ อันนี้คือไดนิเกงกะไดนิเกงกะก็คือ second key second key second key เนี่ยเราก็จะ ทำการ ค่อยๆเคลียร์เนาะแล้วก็เอาไปร่างต่อ ให้แบบ ให้มันเป็นสไตล์อนิเมะมากขึ้นเนาะแล้วก็ตรงกับ car sheet ก็ใส่เสื้อผ้าหน้าผมเนาะลูกตาปรับอะไรบ้าง อะไรนี้เข้ามาเนาะส่วน key ถ้าจะให้ดี ก็อย่าทำแค่หุ่นกระบอก อาจจะทำ อาจจะใส่ลูกตาการหันลูกตาไปด้วยหันไปทางไหน เส้นสะบัดเส้นผมอะไรสะบัดบ้างมันขยับไหม เสื้อผ้ากระเป๋าขยับไหมกระเป๋าปลิวไหมก็ต้องใส่ด้วย ผ้าคลุมปลิวไหมอะไรพวกเนี้ยใส่มาด้วยไม่ใช่แค่หุ่นกระบอกยืนเฉยๆเนาะ ถือว่า ขอความกรุณาอย่างยิ่งนะครับ สมมติว่า first key เป็นประมาณนี้เนาะsecond key ก็อาจจะนิดนึง ก็ต้อง clean up อะไรพวกนี้ของให้เขาหน่อยอะไรนะเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ clean up key เนาะเอาพวกเขาไปใส่เสื้อผ้าหน้าผม จากนั้นเนี่ย เสร็จปุ๊บเนี่ยส่งตรวจตรวจผ่านแล้วก็ไปที่ in between ต่อ in B ก็จะทำการ clean up พวกนี้เนาะแล้วก็ใช้ เส้นพิกเซลแบบนี้เนาะในการปาดขึ้นมาเนาะซึ่งก็ถ้าจะให้ดีก็เป็น ปาดแบบ เขาเรียกอะไรปาดเส้นให้มันสะอาดสะอาดหน่อยอะไรเงี้ยเนาะอย่าให้มันมีขุยอย่างนี้นะอย่านะอย่านะอย่างเงี้ยจากนั้น in B ไปไหนต่อ in B ก็ไปที่ color ต่อ ลงสี โอเคคลิปสอนซึ่งในคลิปสอนวันนี้เราก็จะมาทำ คลิปในส่วนตัวของLayout กับ first key second key in B แล้วก็ color อะไรเนี้ยเนาะแบ่งเป็น part ๆไป การตั้งชื่อไฟล์สกุลต่างๆนะ จะตามด้วย คือตอนแรกเราเป็น act นี่ใช่ไหม act 1 act act แล้วก็ตามด้วย part อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวถ้าตัวมันเสร็จสมบูรณ์เนี่ย เราอาจจะใช้โมเดลตัวของ scene ไปเลย scene แล้วก็ cut ตรงนี้ ตำแหน่งแล้วก็ scene ตำแหน่ง cut เนาะแทนที่จะเป็น part ตำแหน่ง cut นั่นเอง โอเค เวลาตั้งชื่อก็ เกงกะ1เกงกะ2แล้วก็ตัว in B ชื่อว่าโดกะนะโดกะ แล้วก็ตัวอันนี้ก็คือชื่อว่าเซลไปเลยเซล ตัวนี้เนาะแปลว่าอะไรอันนี้คือ color ไงลงสีแล้ว เราจะตั้งชื่อว่าเซล แล้วเดี๋ยววิธี export จะคนละอย่างกัน ตั้งชื่อสมมติ s scene ที่เท่าไหร่ underscore lo underscore cut c ที่เท่าไหร่ c 0 0แล้วก็ว่าไป s 0 0 lo c 0 0 เฮ้ยอย่าไปดิ ไปหนึ่งชึบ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  โอเค เหมือนกัน ก็เวลาถ้าไปเกงกะหนึ่งเนาะ เกงกะหนึ่งก็เหมือนกันเลย S 0 0 C 0 0 S 0 0 S 0 0เกงกะ2 C 0 0 S 0 0เกงโดกะ แล้วก็ C 0 0เนาะประมาณนี้ ส่วนเรื่องเซลล์ เดี๋ยวจะมีวิธี Export พิเศษ ถึงจะพูดไปแล้วแต่จะพูดอีกรอบ ซึ่งในคลิปนี้หลังจากที่แจ้ง Pipeline เสร็จแล้ว เราก็ทำการ ตัดคลิป